ปาติโท คนเยอะมากท่านผู้ชม นี่คือสถานีรถไฟแม่กลองแทบแตกเลย โอ้โห ตอนนี้รถไฟกำลังมานะท่านผู้ชม ตอนนี้รถไฟกำลังจะเข้าสถานีแม่กลอง โอ้โห อะไรจะขนาดนี้ทุกคน เกินไปแล้ว
โปรดทราบโปรดระมัดระวังอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นจากขบวนรถด้วยค่ะ
ต่างชาติมากันเต็มเลย
ขณะนี้มีขบวนรถเข้าสู่สถานี
สุดๆเลยเมืองไทย
โปรดระมัดระวังอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นจาก
ตอนนี้รถไฟก็กำลังจะมานะ
สบายดีสวัสดีครับ ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวทอง ตอนนี้ทองก็อยู่ที่สถานีรถไฟแม่กลองนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ทองก็จะพาทุกคนมาเบิ่งมาชมบรรยากาศ
คนรอเต็มเลย ตอนนี้ท่องก็ กำลังจะเดินทางกลับนะ ตอนนี้ท่องก็อยู่ที่แม่กลองกำลังจะเดินทางกลับ
สถานีรถไฟแม่กลอง ตอนนี้รถไฟกำลัง
อ่ามันแหลมนะ
จะเข้ามาจอดในสถานีแม่กลองนะท่านผู้ชม อีกบ่นานเดี๋ยวรถไฟก็จะมาฮอดแล้วนะ คนก็นักท่องเที่ยวก็เตรียมมือถือนะ แต่ละคนแบบเตรียมถ่ายนะ เพราะว่ารถไฟกำลังจะเข้าสถานีแม่กลองนะ ไปมื้อนี้เดี๋ยวทองก็จะพาทุกคนไปมาเบิ่งมาชมบรรยากาศ ที่ตลาดร่มหุบ ตอนที่รถไฟกำลังจะเข้าสถานีแม่กลองนะทุกคนว่าจะเป็นจั่งใด เดี๋ยวเราอ่าไปไปเบิ่งไปติดตามชมว่าจะเป็นจั่งใดนะ โอ้โห วันนี้สุดๆเลยแบบคนเยอะมากๆเลย
เอ่อตอนนี้เขาก็
ตอนนี้ แม่ค้าชาวขายก็ไล่หุบร่มเข้าเลยนะเพราะว่า
เริ่ม ฮุบลมนะเพราะว่ารถไฟกำลังสิมาเนาะ
รถไฟก็ใกล้จะมาแล้วล่ะทุกคน เพราะว่าเขาหุบร่มแบบนี้นะ โอ้โห ตรงนี้แบบคนเยอะมากเลยนะแบบ
คนเยอะมาก
เป็นตลาดที่แบบบ่ใหญ่เกินไปนะ แบบเป็นตลาดที่แบบเก่าแก่หลายปีนะ เป็นตลาดที่ธรรมดานะสำหรับคนไทย แต่ว่าต่างชาติแบบให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลย
บรรยากาศตอน รถไฟกำลังสิมานะ
โอ้โห ตอนนี้แบบคนกำลังแบบ
แบบ ชุลมุนเลยนะ
เยอะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะ แบบไม่น้อยลดลงเลยนะ นักท่องเที่ยวที่มาชมบรรยากาศ Amazing Thailand อยู่ที่ตลาดร่มหุบสถานีแม่กลองนะ โอ้โห นักท่องเที่ยวมาเต็มเลย อะไรจะขนาดนี้ทุกคน ทุกคนก็ดูเอานะทุกคนแบบ โอ้โห ทุกคนแบบยกมือถือแบบถ่ายไม่หยุดเลยนะ โอ้โห สุดยอดจริงๆ Amazing Thailand โอ้โห ท่องบ่คิดว่าคนจะหลายปานนี้นะ เกินไปแล้ว บ่อนนี้ก็จะมีแบบรถผ่านไปมานะ คนก็หลายเนาะ บรรยากาศก็รู้สึกแออัดแหน่นะ เพราะว่าคนก็มาหลายเนาะ เบิ่งทุกคน ท่านผู้ชม นักท่องเที่ยวมาแบบเต็มเลย เต็มคาราเบลเลย อะไรจะขนาดนี้ท่านผู้ชม ท่องบ่เคยเห็นบรรยากาศแบบนี้มาก่อนเลย ต่างชาติมาเห็นก็ต้องแบบตะลึงไปเลยนะ บรรยากาศแบบนี้แบบโอ้โหแบบต่างชาติชอบมากเลยนะ เอ่อ บ้านเขาน่าจะบ่มีนะแบบนี้นะ เขาก็เลยแบบมักนะแบบตลาดแบบยุคเก่าๆนะ แบบตลาดโบราณก็ว่าได้นะ โอ้โห มากันเยอะมาก หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายทุกคนเลย สุดคำจะบรรยายเลย สำหรับใครที่อยากมาก็มาได้นะ ท่านผู้ชม อยู่ที่ตลาดร่มหุบแม่กลอง มาเบิ่งบรรยากาศ Amazing Thailand นักท่องเที่ยวแบบเต็มเลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวต่างชาตินะ อันนี้เป็นบรรยากาศตอนที่รถไฟกำลังมานะ ตอนที่ อ่า รถไฟเข้าสถานีแม่กลองท่องกาถ่ายเลยนะ ลงคลิปไปแล้วนะ อันนี้เป็นบรรยากาศตอนที่รถไฟกำลังมานะ ตอนนี้ท่องกากำลังถ่ารถไฟนะ กำลังจะเดินทางกลับ ກໍເລີຍຖ່າຍບັນຍາກາດໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຮັບຊົມນະ ວ່າຈະເປັນຈັ່ງໃດຕອນລົດໄຟກຳລັງເຂົ້າສະຖານີເນາະ. ໂອ້ໂຫ ເຕັມເລີຍ. ຕອນນີ້ລົດໄຟກໍກຳລັງຈະມານະທຸກຄົນ ອ່າ ເຈົ້າໜ້າທີ່ເຂົາກໍຈັດລະບຽບເພື່ອຄວາມປອດໄພເນາະ ໃຫ້ນັກທ່ອງທ່ຽວຖອຍຫ່າງອອກຈາກຂອບເຂດທີ່ເຂົາອັນນັ້ນ ເປັນເຂດເສັ້ນແດງໆນະ ທີ່ເຂົາໃຫ້ນັກທ່ອງທ່ຽວຖອຍອອກເພື່ອຄວາມປອດໄພເນາະ. ໂອ້ໂຫ รถไฟมาแล้วทุกคน โอ้โห อะไรจะขนาดนี้ทุกคน ดูดีๆนะทุกคน วินาทีต่อไปนี้ โอ้โห ขนาดนี้เลยเหรอ ถ้าไม่ได้มาเห็นกับตัวนี่แทบไม่อยากเชื่อเลยนะ โอ้โหทุกคน รถไฟมาแล้ว รถไฟกำลังเคลื่อนมาช้าๆนะ เข้า เข้าสถานีแม่กลอง นักท่องเที่ยวต่างคนก็มีรอยยิ้มยิ้มแย้มแจ่มใสนะ ประเทศไทยคือเมืองยิ้มนะ นักท่องเที่ยวที่มาเห็นก็แทบจะบ่อยากกลับเลยล่ะ นักท่องเที่ยวที่มาเห็นประเทศไทยแทบจะบ่อยากกลับเลย โอ้โห ถ่ายรูปใหญ่เลย ชาวต่างชาตินะ บ้านเขาน่าจะไม่มีแบบนี้นะ
ต่อไปจะออกจากสถานีในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
สุดยอดมาก
ผู้โดยสารโปรดทราบ งดใช้ห้องสุขาบนขบวนรถขณะรถจอดสถานีและขณะวิ่งผ่านตลาดร่มหุบ
Get out to take pictures, okay?
ผู้โดยสารโปรดทราบ งดใช้ห้องสุขาบนขบวนรถขณะรถจอดสถานีและขณะวิ่งผ่านตลาดร่มหุบ
ตอนนี้รถไฟก็จอด สถานีแล้วนะ
ขอบคุณค่ะ
คนก็จะสามารถไปถ่ายรูปบนหัวรถไฟได้นะ นักท่องเที่ยว สำหรับไผอยากมาถ่ายรูปนะ อยู่บนหัวรถไฟก็สามารถขึ้นไปถ่ายรูปได้นะ นี่คือบรรยากาศตอนที่รถไฟเข้ามาจอดในสถานีนะ ไปเดี๋ยวทองก็จะเดินทางกลับนะ เดี๋ยวทองก็จะขึ้นไปรถไฟนะ เป็นจั่งใดบรรยากาศท่านผู้ชม สำหรับไผอยากมาก็มาได้เด้ออยู่ที่ตลาดร่มหุบแม่กลอง ทุกคนมีความคิดเห็นจั่งใดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะ สำหรับคลิปนี้ทองก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะ ตอนนี้ทองก็กำลังจะเดินทางกลับกรุงเทพแล้วล่ะ ถ้าไผมักคลิปก็ฝากกด Subscribe กดไลก์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองเฮ็ดคลิปต่อไปแหน่เด้อ แล้วเจอกันคลิปต่อไปท่านผู้ชมทุกท่านแล้วก็ เอฟ ซี ทุก